เห็นเป็นเลขยังไง <laughs> คือปริศนาเดียววะเนี่ย
27เหรอ
ถูกบ่ไหมครับจุดอีกแล้วนึง อาจที่ผมจุดบ่
แต่ว่างวดที่แล้วที่ว่าถ้าเฮาจุดอยู่ไอ้ พระมหาจักรพรรดิ เลขธูปบ่ใหม่เด้
คือกัน
สามรอบเลขออก61เด้
แม่นออกตรงๆเลย ไม่แล้วบัด เลขขึ้นมาเลยบัด เดี๋ยวมารอลุ้นครับเลขถูก แสนสุขูสุคนนะปูสาธุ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  เลขธูปที่บ้านลองจุดในมือนี้ขอให้มาใน3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดที่16เด้อปูมอบโชคให้ลูกให้หลานขอบุญบารมีปู หนุนนำโชคลาภให้ลูกหลานในปูเด้อนะ ผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานกันให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองผู้ใดค้าขายกัน ขอให้ขายดีครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนที่เขามาเบิ่งสาธุ เดี๋ยวมา รอลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้หลวงปู่สิเมตตา เลขตัวใดให้ก่อนสิมาเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซี่นะครับบ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซี่2เทื่อ นะครับเนาะอาจจะเป็นเลขบนหรือเลขล่างก็ได้หรืออาจจะประจวบเหมาะกันกับเลขธูปก็ได้ นะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ
ของงวดที่แล้วได้อีกเลขหยังนะ
เดี๋ยว16
16ออกล่างตรงๆเลย
ออกล่างตรงๆเลย ส่วนมาก สีใด บางทีก็เขาเลขธูปแล้วก็มาประจวบเหมาะกันกับเลขเซียมซี่ แต่ว่าปูให้โชคมาตลอดเลย แต่เลยมื้อนี้ครับมาลองเบิ่งครับว่าเลขเซียมซี่กับเลขธูปอาจจะตรงกันก็ได้ นะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ครับสวย สาธุเด้อปู่ขอให้ลูกหลานได้รับโชค คือทุกๆงวดที่ผ่านมาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ กระสันก็เอาเธอเดียว สองใหม่เลย
อืม
นะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ คิดว่าปริศนาแต่นอกบาทนี่เอาเบิ่งเอาไม้แหลกกันเอาเห็นเป็นเลขยังไง คือปริศนาเดี๋ยววะเนี่ย
27บ่
ถ้าบ่27กับ21นะ
เนาะ เห็นคือกันบ่ ก็จะว่า27ล่ะ
ถ้าบ่27กับ 21
27 21เนาะ27กับ21แต่คะแนนตัวนี้ก็บ่เห็นเป็นตัวเลข แล้วก็ตัวนี้006บ่06
อืม06
06หรือ09 06หรือ09
09ก็เลขอายุเราแม่นบ่
แม่เลขอายุหลวงปู่
109
06แต่ถ้ากลับเนี่ยก็กลายเป็น 90
แต่กลับเป็นก็เป็น90
เออแต่กลายเป็น90
ถ้ากลับหัวเป็น90เลยชัดๆเลย อายุหลวงปู่109โบเน่เลย
คืออายุหลวงปู่หมุนคือตอนที่มัน
อายุสุดท้ายละสังขาร
109 ปี
109 ปี
เอออายุเราเลยเนาะ
นี่
9006
2709หรือ0906ได้เบิดครับ
อืม แล้วมันตัวด้วยกันเนี่ยเหรอเนี่ย
2109
เออ109
109เนาะ
เลขอายุเราเลย
เลขอายุหลวงปู่
หวยบ่ถูก
นี่109
เออ
109ได้เลยเนาะอายุหลวงปู่เลย27 21 60 90
ถ้าเรียงลงมันก็290เนาะ
แม่น
แล้วก็1190
แม่น
เออพอดีเป๊ะเลย ถ้าเลขทูปตรงกันนะแม่นเลยล่ะนะ
90
แม่น
เลขธูปบ่ใหม่วะนะ
ขอให้ลูกโชคดีเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ แต่ไปเบิ่งเลขธูปก่อน
ใหม่วะบ่ใหม่
เบิ่งจังได๋เลขธูปบ่ใหม่ โอ้ย
2ครับ ตัวแรก เลขธูปของบ่าวหน่อง งวดที่แล้วได้61เลขล่าง เดี๋ยวถาตัวที่2ครับของตัวเด้อปูเด้อ หลวงปู่หมุนครับวัดบ้านจาน บ่ได้มาโดนแล้วงวดนี้ของตรงเด้อปู เลขธูปตัวที่2ครับคือเลข6ครับ26หรือ29นะครับ เดี๋ยวถารุ่นตัวที่3พอๆกันครับ งวดที่แล้วออก61หรืองวดนี้จะออก62นี่บ่ เดี๋ยวถาตัวที่3พอๆกันครับ ขอโชคให้ดูหลานเด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่3ครับของบ่าวหน่องออกมาแล้วครับ ขอตรงๆเด้อหลวงปู่เด้อ เลขธูป บ่าวหน่องขอครับงวดที่แล้วได้61งวดนี้ของตรงครับนี่ เลขธูปตัวที่3ครับคือเลข8ครับ268 268หรือ298นะครับ268หรือ298งวดที่16กรกฎาคม65ขอเลขธูปตัวนี้ออกมาตรงเด้อปูสาธุสาธุสาธุ กะให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะ เลขธูปบ่าวหน่องครับ มันมาทุกๆคนครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอทุกคนเฮงๆโชคดีครับผมสวัสดีครับ
2 6